สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับหมอโบค่ะ หมอโบดูดวงสื่อไพ่ Bowtarot นะคะ ก็มาพบกันค่ะประจำเดือนกรกฎาคมนะคะทำนายดวงเช็คดวงประจำเดือนกันค่ะนะคะ ก็เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะ มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะในเดือนนี้น่ะ ผลทำนายออกมาเป็นยังไงก็ให้ถ้าดีก็น้อมรับคำทำนายไปนะคะ แต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก การงานก่อนนะคะ การงานนะ จะเป็นยังไงชาวราศีมังกร โอ้ชาวราศีมังกรจริงๆนี่ดวงดีอยู่เหมือนกันนะคะ คือในช่วงที่มันมีปัญหาอะไรต่างๆก็ตามก็ยังมีคน หรือว่า เพื่อนร่วมทางเขาเรียกว่าอะไรคนรอบข้างอะค่ะที่มาคอยช่วยเหลือมาคอยพยุงเราขึ้นมาคอยเป็นกำลังใจให้กับเราอยู่เนี่ย นะคะ ถือว่ายังมีอยู่เนาะ อ่ะ ทีนี้ เหนื่อยมากๆเลยที่ผ่านมาคืองานมันเหนื่อยมันหนักมากๆเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเหนื่อยยังไงไม่ว่าจะสู้แค่ไหนมันก็ยัง ตันนะคะ แต่ เราก็ต้องได้มันดามใจตัวเองเอาชาวราศีมังกรเป็นราศีที่เก่งแกร่งมากๆแล้วไม่พูดไม่แสดงออกให้ใครได้รับรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าชีวิตมันต้องสู้ด้วยลำแข้ง หาเวลาไปผ่อนคลายเวลาไปพักสมองบ้างนะคะ หรือในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่คือมันล้มมันหนักมันเหนื่อยมันสู้มาพอสมควรแล้วล่ะก็มันเป็นช่วงที่จะต้อง ผ่อนหนัก ให้เป็นเบาแล้วล่ะนะคะดูสิ ถึงแม้ว่าจะจมถึงแม้ว่าจะหนักแค่ไหนก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องเงินด้วยก็ได้ค่ะดูเรื่องการงานการเงินขึ้นมาด้วยอาจจะเป็นเพราะเรื่องเงินด้วยค่ะถึงทำให้เราเครียด น้ำมันตันมันจมแต่ไม่เป็นไรนะคะในช่วงเดือนนี้ เริ่มต้นใหม่นะ ยังมีคนรอบข้างอยู่ที่มาช่วยเหลือเรานะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินดูสิคะว่าการเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นไหม ถึงแม้ว่าเราจะหมดหนทางหรือไม่มีหนทางหรือว่ามันตันหรือว่ามันจมปักอยู่คนเดียวแค่ไหน ช่วยเหลือตัวเองแค่ไหนก็ยังมีคนคนนึงหรือว่า คนเบื้องหลังเราเนี่ยอยู่เป็นกำลังใจให้กับเราอยู่เราไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะนี่ยังมีครอบครัวยังมีคนรอบข้างอาจได้ใช้จ่ายไปกับ ครอบครัวค่ะนะคะเรื่องการเงินที่ผ่านมานั้นค่ะรู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จแล้วล่ะ แค่มันใช้เวลาหน่อยมันจะมาจากเรื่องงานนี่แหละนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเดินทางนะสำหรับใครที่รอเงินอยู่ หรือรอความสำเร็จเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยค่ะ จะได้มีโอกาสที่จะได้ค่ะแต่รอนิดหนึ่งนะคะรอนิดหนึ่งนะมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องเงินเงินทองทองโชคลาภต่างๆนะจ๊ะชาวราศีมังกรนะอย่าน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจไปนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความรักดูสิ ความรักคนมีคู่นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่เอ่ยจะเป็นอย่างไรบ้างจริงๆคนมีคู่รู้สึกว่า ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะจะเป็นผู้นำให้กับคู่ของเราคือมันเป็นช่วงที่เราจะต้องพายุงเขาหรือว่า ลุยให้เขาดูทำให้เขาดูอย่างนี้ก็ได้นะคะแบกรับภาระเยอะอยู่เหมือนกัน นะ คนมีคู่ขาให้ระวังปากเสียงกันนิดนึง นะคะคุยกันไม่รู้เรื่องคนนึงจะเอาอีกอย่างคนนึงจะเอาอีกอย่างนะ แต่ในที่สุดแล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ดีมาอยู่เคียงข้างกันอยู่ดีปรึกษาหารือกันอยู่ดีถือว่าเป็นช่วงที่ เหมือนจะไม่มีใครแต่ ก็มีคนคนหนึ่งนะคะที่อยู่เคียงข้างเราก็คือความรักนี่แหละเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะคนมีคู่นอกนั้นก็ โอเคหันหน้าเข้าหากันค่อยๆคุยกันนะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ในช่วงเดือนนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของคนโสดกันบ้างค่ะความรักจะเป็นยังไง คนโสดทำไมเหงาขนาดนี้ เหงามากๆต้องการใครสักคนหนึ่งแต่ก็ยังไม่เจอ เข้ามาก็เข้ามาแต่แบบฉวยโอกาสแบบฉาบฉวยมากกว่านะ หาเวลาไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับตัวเองบ้างจริงๆถามว่าจะเจอไหมคนที่เราต้องการนั้นนะคนที่เข้าอกเข้าใจเรา เป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้เนี่ยมองว่าจะเจออยู่นะคะจะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจะมาแบบ ไม่คาดฝันไม่คาดคิดดีกว่าว่าเราจะเจอกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะมาจีบเราหรือว่าเราจะได้คบกันก็ได้นะคะเพราะเป็นไพ่ของของขวัญที่เซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะคะเจอแน่นอนค่ะ ชาวราศีมังกรแต่งตัวสวยๆรอไว้เลยนะคะจะเจอคนคนนั้นแน่นอน โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะก็ส่งมาที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หมอโบก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ